อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่า Hwantsu Creative Cafe อยู่สี่แยกสะพานควาย ทั้งเชฟและเจ้าของร้านนี่นะเขามีแรงบันดาลใจในการที่จะเสกสรรปั้นแต่งเมนูที่อร่อยสุดๆ เรามาคุยกับเชฟและเจ้าของร้าน คุณอรวินอุบลเลิศ เชฟแคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เล่าจุดเด่นความพิเศษเลิศๆที่กำลังอยากจะชวนแฟนต้องมา Hwantsu Creative Cafe สะพานควายของเราสิจ๊ะ
ครับ ตัว Hwantsu Creative Cafe ของเรานะครับ ออกแบบให้มีความเรียบง่ายนะครับ สไตล์มินิมอลแบบมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดิบๆ แต่ว่ามีสไตล์นะ <laughs> เมื่อเป็นเช่นนั้นมาถึงร้านสวยแบบนี้กินอะไรดีล่ะ
ตัวแรกนะครับ Hwantsu ยูสุ crispy spicy ครับ เป็นยำราเมงเส้นกรอบนะครับ เราจะนำเส้นสดของราเมงนะครับ
ค่ะ
ไปทอดกรอบ แล้วก็นำตัวหมูมาคลุกกับน้ำยำนะครับ จะมีรสเผ็ดเค็มหวาน
ค่ะ
จะมีความเปรี้ยวจากส้มยูสุ แล้วก็มีความหอมสดชื่นนะครับ
ค่ะ ฟังปั๊บก็ชอบแล้วเพราะอะไร คนไทยชอบอะไรกรอบๆ เมนูที่สองจ๊ะ
ซูชิพิซซ่าแซลมอนอิกุระ and อุนางิทามาโกะ มีซูชิที่เป็นหน้าของแซลมอนสดนะครับ top ด้วยตัวอิกุระ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลาไหลที่นำไปย่างสูตรพิเศษของทางร้าน
ค่ะ
ทานคู่กับตัวไข่หวานจะรสชาติกลมกล่อมพอดีครับ
นี่หน้าตา presentation ก็ดูเป็นพิซซ่า แต่มาในความอร่อยของซูชิ เมนูที่สามจ๊ะ
จะเป็นคาโบนาร่าครีมแซลมอนนะครับ เราก็จะนำครีมแซลมอนนะครับ
จ้ะ
มาผัดกับตัวสปาเกตตี้นะครับ แซลมอนของเราก็จะเป็นการย่างแบบ pan sear นะครับ ทำให้มีหนังกรอบ
ส่วนไข่แดงนั้น
วิธีทานครับก็คือจะคลุกเคล้าให้เข้ากับตัวสปาเกตตี้ได้เลยครับ
ค่ะ มันมีความเป็นครีมมี่แล้วลงตัวเมนูที่สี่จ้ะ
Japanese Pure Matcha Lover Set ตัวชาเขียวของเราจะนำเข้าจากเกียวโตนะครับ
ค่ะ
เสิร์ฟคู่กับมูสเค้กจะออกแบบให้อยู่ในกระถางนะครับ แล้วก็ top ด้วยตัวผงชาเขียวนะครับ
ค่ะ นี่ใครชื่นชอบมัทฉะชาเขียว นี่เรียกว่ามาทั้งเซ็ตยังไม่จบ เราต้องจบกันที่
ฮอกไกโด cotton cheesecake อบสดใหม่นะครับ นุ่มสไตล์ชีสเค้กญี่ปุ่นครับ
ใช่ คือมองปั๊บนี่นะ นึกถึงตอนอยู่ฮอกไกโดเลย มันนุ่มฟูมันละมุนมาก ร้านเราเปิดกี่โมงและรับจะเลี้ยงได้สักกี่คนจ๊ะ
ร้านของเรานะครับก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มนะครับ รับจัดเลี้ยงได้ถึง ห้าสิบ คนนะครับ
แล้ววันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆ ต้องมาชิมกันที่ Hwantsu Creative Cafe อร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้าน Hwantsu Creative Cafe ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกสะพานควาย ร้านอยู่ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ Hwantsu Creative Cafe เพียงคุณแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็จะได้รับสิทธิ์ได้เลยค่ะ
ลูกค้าแลกรับสิทธิ์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมารับประทานที่ร้าน หรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Hwantsu Creative Cafe ขอขอบคุณ เอ เอส มาก ๆ นะครับ ที่ช่วยแนะนำร้านของเรานะครับ เชิญคุณลูกค้ามาแลก เอ เอส Point นะครับ ที่ร้านกันเยอะ ๆ นะครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ครับ
ติดตามข้อมูลดีๆนะคะและโปรโมชั่นเลิศเลิศผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี่นะคะอยากให้ add ค่ะอร่อยเลิศคุณหรีดคุณจะได้มีร้านอาหารอยู่ในใจเลือกได้ทุกวันค่ะ